วันนี้หนูเป็นตัวแทนห้องระดับอนุบาลสามทับหนึ่งนำเสนอโครงงานคุณธรรม เรื่องห้องเรียนสะอาดทิ้งขยะถูกที่อยู่ดีสบายตา ปัญหาที่พบเมื่อเพื่อนๆในห้องเรียน พักรับประทานอาหารว่าง สังเกตเห็นว่าจะมีเศษอาหาร เศษขนม เศษซองหลอด เศษซองขนม อยู่ที่พื้นห้องเรียนทำให้ห้องเรียนไม่น่าอยู่ เพราะมีขยะและเกิดจากการทิ้งขยะไม่ถูกที่ ไม่ลงถังขยะของเพื่อนๆ ชั้นอนุบาลสามทับหนึ่งค่ะ ต่อไปพบกับวิธีการแก้ไขปัญหานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชินีภูมิดินทร์หนูเป็นตัวแทนห้องระดับอนุบาลสามทับหนึ่งนำเสนอโครงงานคุณธรรมเรื่อง ห้องเรียนสะอาดทิ้งขยะถูกที่อยู่ดีสบายตา วิธีการแก้ไขปัญหา หนูจะชวนเพื่อนๆ ให้ช่วยกันดูแลรักษาทำความสะอาด และเก็บขยะที่ตกหล่นที่พื้นห้องเรียน ที่พื้นห้องเรียนของเราจะได้สะอาด น่าอยู่น่าเรียน ต่อไปพบกับผลที่เกิดขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภาวพิชชาโชติการ เป็นตัวแทนระดับชั้นอนุบาลสามทับหนึ่ง จะมานำเสนอโครงงานคุณธรรม เรื่องห้องเรียนสะอาด ทิ้งขยะถูกที่ อยู่ดีสบายตา ผลที่เกิดขึ้น ห้องสะอาด น่าอยู่น่าเรียน เพราะเพื่อนๆช่วยกันดูแลรักษาทำความสะอาดค่ะ ทำให้ห้องเรียนสะอาด ไม่มีขยะบนพื้นห้องเรียน และเป็นการปลูกฝังจิตสำนึก ความรับผิดชอบ การใส่ใจ และเป็นการดูแลรักษาทำความสะอาดอีกด้วยค่ะ ซึ่งสอดคล้องกับอัตลักษณ์สี่ของโรงเรียนด้านความซื่อสัตย์ค่ะ หนูสามคนขอจบการนำเสนอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
รักเมตตา ซื่อสัตย์ กตัญญู อยู่อย่างพอเพียง